ว้าว ไปแล้วค่ะ
FarisFun Channel พี่ดา
ว้าว วันนี้น้องวาริสจะมาทำอะไรครับ
จะมาเป็นรถบังคับวิทยุนะคะ
ว้าว มีรถกี่คันครับเนี่ย
สี่คันนะครับ
สี่คัน ไหนให้แม่ดูสิ มีสีอะไรบ้างเนี่ย
Yellow red blue แล้วก็ red
อุ้ย คันนี้ใหญ่จังเลย รถวิบากหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ไหนดูซิสวยไหม
อันนี้เอาไป เดี๋ยวไปตามบังคับให้ดูนะครับ นี่นะครับ
อุ้ย ว้าว ว้าว อุ้ย สามคันเลยเหรอครับ ไหนลองบังคับดูสิ อุ้ย มาแล้วดูสิ ใครเร็วกว่ากัน อุ้ย กระจายเลย <laughs> ไปโน่นเลยครับ อืม มาแล้วครับ อุ้ย กระจายเลย มาแล้ว ว้าว
ตัวนี้นะครับ
ครับผม ฮ่า ไปไหนเนี่ย ว้าว ว้าว ไปนะคะ ว้าว
วันนี้ไฟขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องน้องฟารินนะครับ สวัสดีครับ
เย้